ทุกคนกล่องที่สองนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเนาะ ก็ ลองมาดูว่า มันจะเป็นอะไร ทีนี้เขาเสพ เสพติด Lazada สั่งของนะคะทุกคน เวลาจะสั่งของก็ต้องดูด้วย ว่าของที่เราสั่ง มีวิวเยอะไหม มีคน เข้ามาดูเยอะไหม แล้วก็แบบ ร้านค้าเขาขายของแบบอันนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ทุกคนเข้าไปเช็คดูหน้าร้านเขาก่อน นี่ค่ะเปิดกล้องค่ะ ไป เคาน์เตอร์กากมากเลยค่ะทุกคน อืม